สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านคำพยากรณ์ดวงประจำวันนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ID Line Facebook ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันเสาร์นะคะที่ 24 กรกฎาคม พศ 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะ เราจะมาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะจ๊ะ มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันอาทิตย์อัศวินถ้วยจะได้กัลยาณมิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดีเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ Chariot นะคะ มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ รวมถึงนะคะ หน้าที่การงานโดยภาพรวมของคนวันอาทิตย์ยังมีความมั่นคงดีนะคะ มีดวงของการได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือใครบางคนทำงานเกี่ยวข้องเรียกว่าสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนั่นเองนะคะ The Star นะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องใจเย็นก็ต้องรอบคอบก็ต้องตั้งสติด้วยนะคะ รวมถึง The Star นะคะ จะเกี่ยวข้องกับงานเฟอร์นิเจอร์ งาน built-in นะคะงานตกแต่งภายในนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการค้าขายก็อาจจะเงียบๆซบเซานิดนึงนะคะ เรียกว่าแต่ก็ยังมีลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าปากต่อปากยังมีเข้ามานั่นเองนะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันอาทิตย์เรียกว่าลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ การเงินก็เรียกว่าอีลุงตุงนางเหมือนกันนะเรียกว่าเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ กว่าจะได้มาแต่ละบาทในช่วงนี้นะคะ รวมถึงนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินคนวันอาทิตย์มีความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์นะคะ มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ แต่บางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะ ในช่วงนี้หรืออาจจะต้องมีในเรื่องของการจำนองจำนำนะคะ การรีไฟแนนซ์กันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ดูเหมือนต่างคนต่างก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบของกันและกันมากกว่านะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดดูเหมือนช่วงนี้มันเงียบเหงาหงอยเหงาจังเลยนะอยากมีรักดีๆอยากมีคนดีๆเข้ามานะคะ แต่พอมีเข้ามาแล้วก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ถูกอกไม่ถูกใจนะ ถามว่ามีดวงของการได้พบรักไหมมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันอาทิตย์นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บทรวงอกการแน่นหน้าอกนะคะเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะการเป็นตะคริวเป็นเหน็บชานะคะน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะรวมถึงวันนี้อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าร้อนๆหนาวๆเหมือนจะไม่สบายเกิดขึ้นด้วยนะคะคนวันอาทิตย์นะคะหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะเรียกว่าจะเป็นการรีแลกซ์ร่างกายให้กับตนเองนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคนะไพ่ Hermit ขึ้นมานะคะคนวันอาทิตย์นะคะก็เรียกว่าดวงมักจะมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะมีช่องทางมีลู่ทางโอกาสดีๆเข้ามานะคะรวมถึงนะคะคนวันอาทิตย์มีดวงของการเรียนรู้นะการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะคนวันอาทิตย์วันนี้หมอฟ้าแนะนำให้สวดมนต์นะคะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะหมั่นทำบุญนะคะเรียกว่าปาฏิหาริย์สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0มีเลข7มีเลข1แล้วก็เลข9นะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันจันทร์7ถ้วยนะ7ถ้วยความฝันความหวังสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะเรียกว่าอยากมีอยากได้นะคะในช่วงนี้เนาะ คิงไม้เท้าจะทำอะไรก็ต้องจัดการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะให้รอบคอบให้ใจเย็นนะคะแต่ Temperance นะคะมีดวงของการได้รับข่าวดีนะคะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการเดินทางการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะเรียกว่าตัวเราต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะให้เท่าทันต่อสถานการณ์ในช่วงนี้ด้วยนะคะรวมถึง Temperance ในองค์กรในหน่วยงานเราอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเองนะคะยังไงก็รอบคอบนะคะการงานโดยภาพรวมยังมีความมั่นคงดีนะคะมีบ้างอาจจะเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆกับงานนะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะคนวันจันทร์นะรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะช่วงนี้ใครบางคนเนาะเรียกว่าใช้เงินเกินตัวนะคะใจใหญ่ช่วงนี้เงินหมุนเลยทีเดียวนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะถ้าเป็นความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะเรียกว่ารักๆเลิกๆยังคาราคาซังนะคะยังตัดกันไม่ขาดนะส่วนคนโสดดูเหมือนจะมีความรักที่หลากหลายนะคะรักหลายคนคบหลายคนนะคะเรียกว่ารักไว้เผื่อเลือกนั่นเองนะคะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันจันทร์นะ5เหรียญ5เหรียญก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะดูแลสุขภาพด้วยนะอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะเรียกว่าเหนื่อยๆนะคะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับสิ่งต่างๆเหนื่อยกับความวุ่นวายนั่นเองนะคะ สุขภาพนะคะ คนวันจันทร์นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะนะรวมถึงข้อเท้าข้อเข่าอาจจะเกิดการพลิกแพลงเคล็ดขัดยอกเกิดขึ้นได้นะคะ การเดินการทรงตัวอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ ระบบน้ำในร่างกายนะคะ ไตกระเพาะปัสสาวะนะคะนะหรือวันนี้นะคะอาจจะต้องทานน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ บางคนมีในเรื่องของการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชาเกิดขึ้นนะคะ คนวันจันทร์นะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าทำบุญทุกครั้งอย่าลืมกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ หรือทำบุญนะคะ โดยการบริจาคข้าวสารอาหารแห้งก็ได้นะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข7มีเลข1แล้วก็เลข4นะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างนะ มาดูนะคะ คนวันอังคารจะได้ไพ่อะไร คนวันอังคาร8ดาบอึดอัดใจทุกข์ใจกังวลใจมืด8ด้านปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าเครียดกันเลยนะคะ คนวันอังคารนะจะไปต่อหรือจะพอดีนะคะ กับการงานช่วงนี้นะคะ เรียกว่าอีลุงตุงนางเหมือนกันนะ5เหรียญเป็นไพ่ของความเหนื่อยความเบื่อนะคะนะเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายกับปัญหากับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ ดูตัวเลขดูเอกสารให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวจะเกิดการตกหล่นการสูญหายจะไปเซ็นจะไปค้ำประกันให้กับใครก็ต้องอ่านให้ดีดูให้รอบคอบนะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ รวมถึงถ้ามีงานประจำอยู่นะคะ เรียกว่ากอดให้แน่น กอดให้แน่นนะคะทำให้ดีที่สุดเลยนะช่วงนี้นะคะ ถ้ามีงานประจำอยู่นะ รวมถึงใครบางคนมีดวงของการว่างงานตกงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ ใครที่อยากเปลี่ยนงานย้ายงานมองหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะตกงานนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าอีลุงตุงนางเหมือนกันนะ ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ จะเอายังไงดีจะไปหยิบไปยืมนะคะ ไปขอความช่วยเหลือจากใครดีบางครั้งมืดแปดด้านเลยเหมือนกันนะ ยังไงก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินก่อนนะคะ รวมถึงใครบางคนช่วงนี้อาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอย หรืออาจจะต้องพึ่งพาโรงรับจำนำนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรัก8ดาบอ่ะ8ดาบ9ไม้เท้ามันยังคาราคาซังอยู่นะ ใครที่มีปัญหากันนะคะ เรียกว่ายังตัดกันไม่ขาดนะคะ ด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยสิ่งต่างๆ นั่นเองนะ ส่วนคนโสดนะคะ ตอนนี้เรียกว่าปล่อยวางในเรื่องของความรักกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่ามองในเรื่องของอนาคตการเรียนมากกว่านะคะ เมจิเชียนนะคะ ก็เรียกว่าคนวันจันทร์ขอโทษนะ คนวันอังคารนะคะ เอาตัวรอดได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะ ปัญหาสิ่งต่างๆ สามารถที่จะไกล่เกลี่ยเคลียร์ได้เนาะเรียกว่าให้ใจเย็นๆก็แล้วกันให้ตั้งสตินะคะ มองหาที่ปรึกษามองหาคนช่วยเหลือมองหาคนพูดคนคุยด้วยนะคะ อย่าตัดสินใจอะไรคนเดียวนะคะ แล้วก็อย่าคิดอยู่คนเดียวเนาะเรียกว่าคิดอยู่ในวังวนน่ะ มันก็จะไปไหนไม่รอดเนาะเพราะฉะนั้นมองหาคนช่วยเหลือดีกว่าค่ะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอังคารต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะคะ อาการอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงเกี่ยวข้องกับศีรษะระบบปอดระบบทางเดินหายใจนะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะ เดี๋ยวมันจะสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการเป็นโควิดเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากหมอดูตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะคนวันอังคารหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนพิการกับคนยากไร้กับคนด้อยโอกาสกว่านะคะในช่วงนี้หรืออย่างน้อยๆก็ต้องมีในเรื่องของการสวดมนต์นะคะเรียกว่าเช้ามานะคะเราไม่อาจจะไม่มีเงินที่จะทำบุญนะคะให้สวดมนต์นะคะการสวดมนต์เป็นสิ่งที่เรียกว่าเราไม่ต้องใช้เงินนะ เราแค่ใช้สมาธิใช้ระยะเวลา5นาที10นาทีนะคะในการนั่งสวดมนต์เท่านั้นเองนะ โชคลาภนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะจะมีเลข8มีเลข9แล้วก็เลข5นะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะแต่มีโชคไม่เยอะนะคะไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคเยอะนะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพุธกันบ้างนะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันพุธจะได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันพุธ3ถ้วยกินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ8เหรียญยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะรวมถึง8เหรียญนะคะต้องหมั่นฝึกฝนพัฒนาเรียนรู้นะคะเรียกว่าสร้างศักยภาพนะคะเพิ่มฝีมือนะคะความรู้ความสามารถของตัวเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ The Empress นะคะก็เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์ดวงมักจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์นะคะหัวหน้างานผู้หลักผู้ใหญ่ยังเมตตาเอ็นดูอยู่นะคะการค้าการขายยังมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะรวมถึงถ้าการเงินนี่เรียกว่าคนวันพุธกินเก่งทานเก่งนะคะนะบางครั้งใช้เงินเก่งนะคะแต่ก็เรียกว่าการเงินมักจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคุณพ่อคุณแม่จากคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนที่มีคู่มีครอบครัวมีดวงของการตั้งครรภ์มีดวงของการให้กำเนิดนะคะรวมถึงคนโสดมีดวงของการได้พบรักด้วยนะคะนะเรียกว่าอาจจะเป็นเพื่อนนะคะแนะนำมาให้รู้จักนะคะหรือมีแม่สื่อแม่ชักนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพุธระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะ2ถ้วยนะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะได้เพื่อนใหม่ได้มิตรใหม่มีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะคนวันพุธนะหรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนการร่วมหุ้นประกอบธุรกิจเล็กๆภายในครอบครัวนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข3มีเลข8แล้วก็เลข3นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันพุธนะจ๊ะ ต่อไปมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันพฤหัสได้ไพ่อะไรคนวันพฤหัส7เหรียญช่วงนี้อาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนนะคะนะเรียกว่า7เหรียญเป็นไพ่ที่เรียกว่ามองในเรื่องของการเงินนะคะหรืออาจจะกำลังคิดในเรื่องของการลงทุนการต่อยอดธุรกิจนะคะการทำบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมอัศวินดาบมีดวงของการเดินทางแบบกะทันหันแบบเร่งรีบแบบแข่งขันกับเวลานะคะใครที่ขับรถเองระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะรถเฉี่ยวรถชนนะคะหรืออาจจะมีใบเสร็จใบสั่งที่ตามมานะคะ สามไม้เท้านะคะ การเดินทางไปพบปะกับลูกค้านอกสถานที่นะคะ การได้รับข่าวดีจากแดนไกลนะคะ รวมถึงนะคะ คนวันพฤหัสมีดวงของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ยังไงนะคะสามไม้เท้าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมก็ยังเรียกว่าได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ เพียงแต่วันนี้นะคะ ตัวเราต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ อย่าอารมณ์ร้อน อย่าใจร้อน อย่าเหวี่ยง อย่าวีนนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ มองหาที่ปรึกษามองหาคนพูดคนคุยคนช่วยเหลือนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะตึงมือเหมือนกันนะคะ คนวันพฤหัสนะ เข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะคำพูดการกระทบกระทั่งกันการมีปัญหามีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ คนโสดนะคะ ดูเหมือนแอบส่องแอบมองแอบชอบใครอยู่นะ เรียกว่าอาจจะโสดไม่สนิทนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันพฤหัสระมัดระวังในเรื่องของกระดูกเข่าข้อด้วยนะ The World นะคะ ก็เรียกว่าเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ จะได้รับข่าวดีมีโชคลาภลอยเข้ามา มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ การค้าการขายอย่าลืมในเรื่องของการโฆษณาการประชาสัมพันธ์นะคะ ออนไลน์โซเชียล Facebook นะคะ หรืออาจจะต้องมีในเรื่องของการยิง ad การมีตัวแทนนะคะนะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 7 มีเลข 1 แล้วก็เลข 3 นะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะ 1 2 3 มาดูนะคะ คนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไร คนวันศุกร์เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญก็เรียกว่ามีโชคเข้ามานะคะ มีโชคลาภนะคะ มีโชคจากเด็ก มีโชคจากกุมารนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ในช่วงนี้ 3 ดาบแต่อาจจะมีบ้างเนาะ มีปัญหา มีอุปสรรคสิ่งต่างๆ เข้ามาความหงุดหงิดงุนง่านใจอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะ 3 ดาบต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดการกระทบกระทั่งกันมีปากมีเสียงมีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ เด็กถือดาบนะบุตรบริวารลูกหลานนะคะ อาจจะนำพาปัญหาความยุ่งความวุ่นวายใจมาให้นะคะ โดยเฉพาะใครที่มีลูกน้องนะคะ วันนี้อาจจะต้องเหนื่อยกับลูกน้องนิดนึงนะคะ เรียกว่าเหนื่อยกับลูกน้องเหนื่อยกับบริวารนั่นเองนะคะ ยังไงก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยก็แล้วกันนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ต้องเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะ เรียกว่ามันมีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินทั้งนั้นเลยนะคะ การเงินก็ค่อนข้างจะหมุนเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าใครบางคนอาจจะกำลังรอในเรื่องของโชคลาภนะ โชคมีนะคะ มีจากเด็กจากกุมารนะคะ แต่ระวังมันจะเฉียดด้วยนะ 3 ดาบนะคะนะ อย่าลืมบวก1ลบ1นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่ามีบ้างระหองระแหงง้องแง้งกันนะคะ ลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ แต่คนวันศุกร์เนาะพอมีปัญหาการทะเลาะกันแล้วมักจะแบบพูดเรื่องเก่าๆอ่ะ เรื่องเดิมๆอ่ะ มันจะทะเลาะกันมีปัญหากันในเรื่องปัญหาเก่าๆ ปัญหาซ้ำๆ ปัญหาเดิมๆ การนอกใจกัน เรียกว่า ง้องแง้งนิดๆหน่อยๆอ่ะ เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก็สามารถทำให้มันเป็นเรื่องได้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่ายังโสดอยู่นะยังไม่พบรักนะคะ หรืออาจจะแอบชอบแอบมองแอบรักใครนะคะ บางคนก็อาจจะมีความรักที่เป็นความลับได้ด้วยเช่นกันนะคะเจ็ดดาบนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารนะคะ เอกสารตัวเลขหนังสือสัญญานะคะเจ็ดดาบอาจจะมีเรื่องของการถูกโกงถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังนะคะ ถูกนินทาถูกให้ร้ายถูกใส่ร้ายเกิดขึ้นได้นะคะใครที่เคยเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำแท้งนะคะ คนวันศุกร์อย่าลืมไปทำบุญให้กับน้องเขาด้วยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข0มีเลข3แล้วก็เลข1นะคะสำหรับ คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์ยังไงก็ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะทำบุญกับเด็กนะคะ เด็กพิการเด็กยากไร้เด็กกำพร้านะคะนะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะ มาดูนะคะว่าคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไร คนวันเสาร์6ไม้เท้ามีดวงของการได้รับข่าวดีนะคะ ได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการ Justice จะเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาการเซ็นการค้ำประกันตัวเลขเอกสารสิ่งต่างๆนะคะ หรือตัวเราเองอาจจะต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นนั่นเองนะคะ The Lover การพูดคุยการติดต่อการเจรจาประสบผลสำเร็จดีนะคะ จะได้รับข่าวดีมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ รวมถึงนะคะ The Lover นะก็เรียกว่าการพูดคุยการติดต่อการเจรจาการเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนนะคะ เรียกว่าประสบผลสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ใครบางคนมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะ มีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นด้วยนะคะ มีดวงของการได้รับข่าวดีนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันเสาร์ดูเหมือนจะรอบคอบมากขึ้นนะ มีในเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ ยังมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ คนวันเสาร์มีเสน่ห์จากคำพูดจากวาจานะ เรียกว่าบางครั้งนะคะ การเงินได้มาด้วยความเสน่หานั่นเองนะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วโดยภาพรวมยังเป็นความรักที่ดีนะคะ แต่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ของกันและกันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดมีดวงของการได้พบรักเหมือนกันนะ เรียกว่ามีคนแอบมองแอบชอบแอบถูกใจเราอยู่นะคะ หรือตัวเราอาจจะกำลังแอบมองแอบชอบแอบถูกใจเราอยู่นะคะนะแอบถูกใจใครบางคนอยู่แต่อาจจะยังไม่กล้าแสดงตัวตนไม่กล้าเปิดเผยในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนั่นเองนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ สิ่งที่ไพ่ยิปซีจะบอกนะคะสี่ไม้เท้าหน้าที่การงานโดยภาพรวมของคนวันเสาร์นะคะ ก็เรียกว่ามีความมั่นคงดีนะคะ จะได้รับข่าวดีนะสี่ไม้เท้านะคะ บางคนอาจจะใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ออฟฟิศเป็นสถานที่ทำงานนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคนวันเสาร์นะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะนะการเจ็บคอการไอนะคะ รวมถึงความดันไมเกรนนะคะไตกระเพาะปัสสาวะนะคะอย่าอั้นฉี่นะคะทานน้ำเยอะๆนะคะ คนวันเสาร์นะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากเอกสารจากบัตรประชาชนนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 6 มีเลข 1 แล้วก็เลข 6 นะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง 7 วันนะคะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ